การส่งภาพนั่งสมาธิเพื่อรวบรวมเป็นสถิติภาพคนนั่งสมาธิมากที่สุดในโลกหนึ่งล้านภาพนะครับทำให้ทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้รับการบันทึกสถิติระดับโลกจาก Guinness World Records ครับว่าเป็นศูนย์รวมภาพนั่งสมาธิจำนวนภาพมากที่สุดในโลกได้สำเร็จ ดังนั้นเมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมาครับณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่องค์กรต่างๆทั้งในและต่างประเทศที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการร่วมกันบันทึกภาพประวัติศาสตร์ในพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ประกาศให้ผู้ที่รักสันติภาพนะครับได้มีโอกาสมาสนใจในการปฏิบัติธรรมด้วยการหลับตาเจริญสมาธิภาวนา วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามรับชมรับฟังได้พร้อมๆกันครับ
วัดพระธรรมกาย ต้องการถ่ายภาพหนึ่งล้านคนทั่วโลกเนี่ยนะคะ ภาพนี้เราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับชาวโลกแล้วก็ตัวเราเองด้วยแล้วก็เพื่อนๆด้วย ก็เลยรวมตัวกันค่ะ เพราะเราไม่ใช่มืออาชีพในการถ่ายภาพ แต่เราก็สามารถทำได้ใช่ไหมคะ ก็เลยค่อยๆเอ่อรวมตัวกันในการทำงาน แล้วก็ดูซิว่ารูปแบบของเขานี่ต้องการแบบไหนอย่างไร แล้วก็เวลาในการทำงานประมาณเท่าไหร่ยังไงนะคะ เราก็ตั้งโจทย์ว่าเราจะไปที่ไหนเพื่อเราจะทำงาน โจทย์เราก็เราก็คือไปโรงเรียนนะง่ายที่สุดนะคะผอ.หรือทุกที่ที่เราไปเนี่ยท่านก็ตอบรับทุกที่ คุณครูแต่ละที่ก็เต็มที่กับเรานะคะ เพราะว่าเข้าไปเนี่ยถ้าเราอธิบายเขาเข้าใจว่าเราทำอะไรเนี่ยหน้าที่แบบไหนเนี่ยเขาก็เต็มที่กับเราด้วย เด็กๆทุกคนนะคะ มีความสุขที่เราได้นั่งสมาธิจะบอกเขาว่าหนูจะถ่ายภาพใช่ไหมลูก เสื้อผ้าหน้าผมหนูต้องดีที่สุดนะเขาจะแต่งตัวดูดีทุกคนแล้วก็นั่งสมาธิด้วยความเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเด็กเขาจะถามว่าเอาไปทำอะไรครับ บอกว่าเอาไปลง Guinness World Record หนึ่งล้านภาพอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็สนใจมากๆเลย เขาก็ทุกคนก็อยากที่จะถ่ายภาพด้วย ในวันนี้นะคะ งานในวันนี้ที่มารับรางวัลแทนหมู่คณะนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลงานของทุกๆคน แล้วก็ชาวโลกทั่วโลกด้วยนะคะ เพราะว่าภาพหนึ่งล้านภาพเนี่ยจะไปอยู่ในใจของทุกๆคนที่ได้เห็นภาพนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ เกียรติยศให้กับวัดพระธรรมกาย แล้วก็หมู่คณะของพวกเราด้วย ชาวพิษณุโลกก็เต็มที่ค่ะ รอบต่อไปถ้ามีอีกเราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอีกค่ะ
ตัวดิฉันเองและทีมงานนะคะแล้วก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะคะเพราะเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุด ส่วนเสาร์อาทิตย์เราก็จะเตรียมเตรียมงานกัน ก็จะมีทีมหนึ่งที่สำหรับทำออกหนังสือ แล้วก็ทีมหนึ่งออกประกาศนียบัตร certificate เนี่ยค่ะไปตามโรงเรียน หลังๆเนี่ยโรงเรียนต่างๆเนี่ยเนื่องจากมันใกล้ชิดขึ้นมามากขึ้นนะคะเราเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำหน้าที่แต่เราไปบอกวิธีการให้โรงเรียนต่างๆทำอย่างไร แล้วให้คุณครูเหล่านั้นเนี่ยนะคะส่งภาพเข้ามาให้พวกเรา ตอนนี้เนี่ยแม้แม้การทำงานของเราไม่จบนะคะเรายังเชื่อมงานต่อไปในเรื่อง ครั้งหน้าที่จะต้องทำหน้าที่ต่อไป ถามว่าปลื้มไหมปลื้มสิคะ เพราะว่าดิฉันเองก็ไม่นึกว่าตัวเองจะได้เป็นตัวแทนของหมู่คณะของมัทุระ โดยนำโดยป้าใสนะคะ ทุกๆคนปลื้มมากหลังจากที่จะเสร็จงานนี้
ดิฉันก็อยากให้ประเทศของดิฉันมีสมาธิมากขึ้น เพื่อจะได้ให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองค่ะ แล้วก็เข้าไปสู่เด็กนักเรียน ตอนนี้ดิฉันปลื้มที่สุดเลยที่ได้รางวัล แล้วก็ได้ประกาศนียบัตร แล้วก็ขอขอบคุณหลวงพ่อ ขอขอบคุณวัดพระธรรมกาย ทุกปีถ้ามีดิฉันจะเข้ามารวมที่ทำให้สันติภาพเกิดขึ้นในประเทศนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ